กราบนอบน้อมต่อองค์พระต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันเป็นที่พึ่ง กราบนอบน้อมต่อองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กราบนอบน้อมต่อพระอรหันต์เจ้าทุกๆพระองค์ กราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธเจ้าน้อย กราบนอบน้อมต่อ เจ้าจักรพรรดิแห่งจักรวาลพ่อพระอินทร์พระแม่โพธิสัตว์พระแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์น้อยใหญ่ทุกพระองค์ กราบนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ที่ดูแลสายปฏิบัติธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดี แม่ชีมัคคา แม่ชีอุบาสิกา และญาติธรรมที่อยู่ที่นี่ และญาติธรรมที่รับชมอยู่ทางบ้าน บ่ายวันนี้นะคะ เป็นบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ แม่ชีบัวแก้วสมตระกูล ได้มีโอกาส มา ทบทวนข้อธรรม บรรยายธรรมของพญาธรรมิกราช ที่ท่านขึ้นเข้าเฝ้า ทูลถามข้อธรรมกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกี่ยวกับบทธรรมในหมวดคัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ตอนที่ ยี่สิบแปด ในหัวข้อ พุทธวิธีผ่าทางตันชีวิต ซึ่งขึ้นน้อมธรรมในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านทรงทูลถามว่า เวลาที่เรารู้สึกว่า เรากำลังเจอกับทางตัน และไม่รู้ว่าจะหาหนทางออกเช่นไร ทำให้เราเกิดความทุกข์ เกิดความท้อ เกิดความเบื่อหน่าย สับสน วุ่นวาย และถ้าเราเจอสภาวะธรรมแบบนี้บ่อยๆ เกิดความรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันทุกข์ มันท้อ หากพระพุทธองค์จะมีแนวทางวิธีปลดล็อก หรือมีวิธีที่จะทำให้ดวงจิตทั้งหลายได้สามารถนำวิธีการนำธรรมของพระพุทธองค์มาแก้ไข มาประพฤติ มาปฏิบัติ ให้เห็นทาง ให้สามารถพ้นจากทางตัน ก็จะเป็นสิ่งที่ดี พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ได้โปรดทรงเมตตา แนะนำด้วยเถิดเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ได้ทรงตอบกลับมาและชี้แนะแนวทางในธรรมอันนี้ว่า การที่คนเรารู้สึกไม่มีทางออกของชีวิต ให้เราคิดซะว่ามันคืออารมณ์เป็นความรู้สึกและความรู้สึกเช่นนี้มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเราเหตุที่เราทำไปแล้วทุกๆอย่างย่อมมีผลทั้งสิ้นแหละลูก ต่อไปก็จะแสดงให้ดูว่าธรรมที่เราสามารถนำไปใช้ได้มีทั้งหมดสี่ประการนะลูกธรรมในข้อที่หนึ่ง เราต้องดูที่ปมของเหตุและแก้ที่เหตุ คือว่าเราควรพิจารณาทบทวนหาเหตุให้เจอเสียก่อน ควรพิจารณาให้เจอว่า เหตุที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกเช่นนั้น เราเจอทางตันความรู้สึกเกิดจากอะไร เมื่อเรารู้เหตุและแก้ไขที่เหตุผลก็จะดับไปนะลูกเพราะแท้ที่จริงแล้วเราต้องดูว่า ปมของความทุกข์ของมันผูกตรงไหน แล้วก็แก้ตรงนั้นด้วยจิตอันสงบ ไม่รุ่มร้อนเล่าร้อน ค่อยๆแก้อย่าเร่งรีบ ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน เราเพียงแค่ตั้งสติ แก้ตามเหตุตามขั้นตอน โดยที่ไม่ต้องไปหลงไปทำตามความรู้สึกนึกคิดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นมันจะเป็นเช่นนี้ ให้วางจิตให้นิ่งเฉยแล้วก็ดูปมเหตุและแก้ที่เหตุอันนี้เป็นประการที่หนึ่งนะ ดังเช่นแม่ชีจะยกตัวอย่างตอนนี้เราก็เจอปัญหาที่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชเราก็ต้องมาดูปมของเหตุณตอนนี้เกิดความไม่สงบเกิดความวุ่นวาย อันนี้คือปัญหาคือปมแต่เหตุเกิดจากหมาน้อย ซึ่งเข้ามาวุ่นในที่นี้เป็นหมาเพศเมียทำให้มีหมาเพศผู้เข้ามาวุ่นวายเกิดความไม่สงบ วุ่นวายแล้วก็วิ่งไปทั่วในในผืนแผ่นดินในสถานที่ปฏิบัติธรรมทำให้เกิดความกุลาหลอันนี้คือเป็นตัวอย่างว่าให้เราดูที่เหตุว่าเหตุเกิดจากอะไร เราก็จะได้แก้ไขได้ถูก อันนี้เป็นตัวอย่างของธรรมประการที่หนึ่งของพระพุทธองค์ที่ทรงแสดงที่เราสามารถเห็นได้จริง ประการต่อไปเป็นประการที่สอง เมื่อเราเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม ให้เราพยายามให้กำลังใจตนเอง ให้คิดไปในทางที่ดี ให้มีกำลังลุกขึ้นสู้แก้ไขปัญหานั้นๆอย่านึกคิดไปในทางที่ไม่ดีทับถมตนเองถ้าเราทำเช่นนั้นมันจะทำให้เราท้อ เพราะถ้าเรามีกำลังใจแล้ว การที่มีกำลังใจจะมีพลังงานที่ดี ให้เราจูนพลังงานที่ดีไปสู่จิตของเรา จิตของเราก็จะเข้มแข็งขึ้น และจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆนั้นได้ และบุคคลที่จะให้กำลังใจที่สำคัญที่สุดก็คือตัวของเราเอง ตัวเราต้องคิดบวก ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา เดี๋ยวก็จะมีทางออกเอง ประการที่สาม ให้ฝึกทำจิตให้สงบ เมื่อจิตใจเราสงบแล้ว ก็ค่อยๆดูสภาวะปัญหาภายนอกนั้นๆ สิ่งที่มีมากระทบเราทั้งหลาย อารมณ์ความรู้สึกก็ดี ปัญหาก็ดี เรื่องราวต่างๆก็ดี ให้ดูสิ่งเหล่านั้นเป็นปัญหาภายนอก ดูสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงสภาวะอารมณ์ สภาวะสิ่งทดสอบ มันแค่สิ่งสมมุติ สิ่งกระทบต่างๆที่เข้ามาทดสอบเราเท่านั้นเอง เมื่อจิตของเราสงบตั้งมั่น เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเคลิ้มตาม ไม่ต้องเผลอตาม ทำใจให้สงบสงบ ปล่อยทุกอย่างให้ดำเนินไป ให้ดำเนินไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ต้องมีทางออกอยู่ดี ทางตันไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างมีทางออกเสมอ เพียงแต่ทางออกมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดเท่านั้น ต่อไปสู่ประการที่สี่ เราควรที่จะหมั่นทำความดี แล้วก็ใช้ความดีเข้าสู้ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ความดีก็ตามที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน คือบารมีทั้งสิบทัศ ให้เราสำรวจดูว่าบารมีตนใดตัวใดที่เรายังบกพร่อง เรายังน้อยอยู่ แล้วกระทบกับปัญหา ให้เราทำบารมีตัวนั้นให้มากขึ้น ให้หมั่นฝึกฝนให้มากขึ้น โดยเราฝึกฝนตน ให้คิดดี ทำดี พูดดี สิ่งเหล่านี้จะช่วยเราได้ ซึ่งว่าในเมื่อเราเมตตาแล้ว ก็ต้องเมตตามากยิ่งขึ้นฝ่านั้นอีก อดทนแล้ว อดกลั้นแล้ว ก็ต้องอดทนมากยิ่งกว่านั้นอีก อดกลั้นมากยิ่งกว่านั้นอีก พอจะนิ่ง พอจะเฉย ก็ควรนิ่ง ก็ควรเฉย แล้วก็ดูไปเรื่อยๆว่า สิ่งเหล่านั้นมันดำเนินไปแบบไหน ไปในทิศทางใด เราก็ค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณาไป ทบทวนไป ตรึกตรองไปอย่างนี้ อันนี้คือธรรมสี่ประการที่พระพุทธองค์ทรงส่งมาให้เราพิจารณา เราสามารถนำทั้งธรรมทั้งสี่ประการมาแก้ปัญหาในหนทางต่างๆที่เราไม่สามารถจะออกได้ เรามองเหมือนเป็นทางตัน แต่มันเป็นเพียงแค่สภาวะความอารมณ์ความรู้สึกเท่านั้น เป็นสิ่งที่อารมณ์เราปรุงแต่งขึ้นมา ขวางกั้นปัญญาของเราให้ไม่มองทะลุออกไปได้ ดังนั้นเราควรนำ ธรรมทั้งสี่ประการที่พระองค์ทรงส่งตรงมา พิจารณา ฟังและปฏิบัติตาม แก้ไขตาม ก็จะได้ผลตามนั้น ท่านพญาธรรมิกราช ท่านทรงสรุปให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งว่า เหตุที่ทำให้เราเกิดทุกข์ ทำให้เรารู้สึกว่าเราเจอทางตัน เนื่องด้วยว่าเรายังไม่รู้เหตุ แต่ถ้าเรารู้เหตุ แล้วก็แก้เหตุ รู้ทางแล้วว่าจะแก้แบบไหน เราก็ควรพยายามแก้ไขไปตามเหตุนั้น ตามทางนั้นที่ดีที่สุด และให้กำลังใจตนเอง คิดบวก คิดไปในทางที่ดี ทำจิตใจให้สงบ และค่อยๆดูว่าทางออกอยู่ตรงไหน เพราะในความเป็นจริงไม่มีทางตัน เพียงแต่เรายังไม่เห็นทางออกเท่านั้น สุดท้ายมันทำความดีทุกอย่างเข้าสู้ เพื่อจะเอาความดีชนะอุปสรรค บททดสอบทั้งหลาย อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนลงมา และท้ายที่สุดท่านยังเน้นและย้ำมาว่าในคลิปสุดท้ายของธรรมะ พระพุทธองค์ท่านทรงแจ้งบอกกับเราว่า ไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรก็ตาม ขอให้เราฝึกความนิ่งเฉย วางเฉยไว้ก่อน อย่าพึ่งดิ้นไปตามอารมณ์สภาวะของสิ่งที่มาทดสอบมากระทบภายนอกทั้งหลายเหล่านั้น เราค่อยๆดู ดูเหตุ เราค่อยๆดู ดูสิ่งที่เรานั้นควรจะทำ ควรจะแก้ไข ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดูอย่างมีสติ เราก็ย่อมสามารถที่จะข้ามผ่านเคราะห์กรรมเหล่านั้นไปได้ แม่ชีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าธรรมะสิ่งนี้บทนี้คลิปนี้จะสามารถช่วยดวงจิตทั้งหลายในวัฏฏะสงสาร ไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์ โลกสวรรค์ โลกบาดาล โลกในมิติต่างๆ แม้แต่โลกนรก ก็สามารถนำธรรมะธรรมะนี้ไปใช้ได้ เพื่อที่ว่าจะได้นำพาดวงจิตของตน ให้ไม่มีทางตัน เพราะทุกทางเราต้องมั่นใจในพระพุทธองค์ ท่านทรงบอกว่าไม่มีทางตันแน่นอน มันมีทางออกให้เราเสมอ เพียงแต่เราต้องมีสติ ช้าๆ ค่อยๆ อย่ารีบร้อน อย่าคิดลบ ต้องคิดบวก อย่าพร้อมบวก ต้องพร้อมลบ ทำแต่สิ่งที่ดี ให้ใจเย็นเข้าไว้ ทุกคนมีทางออก แม้จะไม่เป็นตามที่เราคิด แต่เราก็สามารถเดินต่อได้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สาธุ
อันธมยังอุทิสนาทิทานาคาทายโย ปนามาเส
อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปชายากุณุตาระอาจาริยุปการาจมาตาปิตาจายาตากาปิยามามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพัมมามาราชาอินทาจตุโลกาปาราจาเทวตายโมมิตามานุสาจามาชัตตาเวทิกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปากาตานิเมสุขังชาติวิทังเวตุขิปังปาเปทาโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจะขิปาหังสุราเพเจวะตันหุปาทานาเชทานาเยสันตาเนหินาธรรมยาวานิพานาโตมามังนาสันตุสัพพทาเยวะยาตาจาโตภาเวภาเวอุสุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาราลาพันตุโนกาสังกาตุญจวิริเยสุเมพุทธาทิปาวาโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตาโรมามังเตโสตามานุภาเวนะ มาโรกาสังลาพันตุมาทัสสะปุญญา นุภาเวนะ มาโรกาสังลาพันตุมา
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ส
วากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอาหังวันทามิ คารุปัจจาอาจาริยคุณังอาหังวันทามิ